อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ วันนี้อยากจะพามารับประทานอาหารเขาเรียกว่า French Cuisine Original ก็ต้องที่ Paul Bakery เขาไม่ได้มีเพียงเฉพาะเบเกอรี่กับเครื่องดื่มเท่านั้น เขามี fine dining อยู่ที่เมกะบางนาโซน food walk ชั้นหนึ่งจอดรถปั๊บถึงเลย เรามาคุยกับผู้จัดการร้านสาขาเมกะบางนาของ Paul Bakery คุณพรชัยนะคะ ชีวภาคโสพลเฟียสจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหรีดครับ สวัสดีครับ
อาเฟียสเล่าให้เราฟังหน่อยเรื่องของ Paul Bakery จุดเด่นของเราเป็นยังไงคะ
กว่า 135 ปีแล้วครับ ที่เราถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับลูกค้ากว่า
ค่ะ
35 ประเทศทั่วโลกของเราตอนนี้ขายอาหารและก็เบเกอรี่นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับผม แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างเรานำเข้าจากฝรั่งเศสเลยครับคุณหรีดครับ
ค่ะ เมนูแรกที่แนะนำต้องเป็นเมนูอะไรจ๊ะ
เป็นเครป tomato แซลมอนครับ ด้านในก็จะใส่ตัว concassé ครับผม แล้วก็ใส่
ค่ะ
Emmental cheese ไข่หนึ่งฟองครับผม แล้วก็ top ด้วย Norwegian smoked salmon ครับ แล้วก็มี herb cream cheese แล้วก็
ค่ะ
on the side เป็นสลัดนะครับ
ไปเมนูที่สองของ Paul Bakery สิจ๊ะ
ก็จะเป็น truffle omelette นะครับผม
ค่ะ
มันก็จะเป็น omelette stuff ด้วย แล้วก็ใส่ทรัฟเฟิลผัดเข้าไปด้านในด้วยนิดนึง
ค่ะ
ตัว Emmental แล้วก็เป็น cheddar cheese ครับ แล้วก็ราดด้วยตัว truffle sauce ครับผม
ค่ะ ใครชื่นชอบทรัฟเฟิลจานนี้เลยนุ่มๆ ละมุนละมุนเบาๆ เป็นออมเล็ตทรัฟเฟิลนะคะ
ครับผม
ไปเมนูที่3 Paul Bakery ค่ะ
เมนูที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น sea bass steak นะครับ
ค่ะ
ก็จะ pan grill ตัว sea bass ครับผม
ค่ะ
เราเสิร์ฟ on the base of ตัว salted spinach ครับผม แล้วก็ราดด้วย white cream sauce นะครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจานเบาๆ ได้สุขภาพและอร่อยไม่ธรรมดา อันนี้ของหวานฝรั่งเศสมีชื่อเสียงมากๆเลยจ้า
ใช่ครับ ตัวนี้คือ signature ของพอเราเลยนะครับ เป็น mille-feuille สตรอเบอรี่ครับผม มันก็จะเป็นแป้งพายกรอบนะครับ เป็น puff pastry ด้านในเป็นวานิลาคัสตาร์ดผสมสตรอเบอรี่สดครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
top ด้วย white chocolate ครับ
mille-feuille แปลว่าเป็นชั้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 น
ใช่ครับผม
และชั้นในนั้นก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่สดสดนะคะอย่างดี แล้วก็มีครีมชีส และข้างบนก็จะเป็นแป้งพัฟนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ French toast ice cream ครับ ก็จะเป็น homemade brioche ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะไปชุบไข่ pan grill นะครับผม แล้วก็
ค่ะ
top ด้วยคาราเมลซอส แล้วก็ top ด้วยวานิลาไอศครีมครับผม
ค่ะ มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆนะคะสำหรับ Paul Bakery คะ
ตอนนี้เรามี 4 สาขาใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปในไลน์ Paul Thailand ได้นะครับ
ค่ะ
@ ตามด้วย Paul Thailand แล้วก็นอกเหนือจากที่เราจะมีเมนูแสนอร่อยแบบนี้แล้วนะครับ เรายังมีในส่วนของ Snack Box แล้วก็เป็นเมนู catering ด้วย
หรีดต้องขอการันตีให้ Paul Bakery เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Paul Bakery สาขาเมกะบางนา ตั้งอยู่ภายในเมกะบางนา โซน food walk ชั้นหนึ่ง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Paul Bakery สาขาเมกะบางนา คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ